มีคุณจันธีรธีรบุตรนะคะพิมขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ
อืม
ถามคุณหมอมาว่าเป็นคนที่ใส่ห่วงคุมกำเนิดค่ะ แต่ห่วงหลุดเองค่ะ
อืม
เป็นอันตรายหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องไปหาหมอหรือเปล่าคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยห่วงหลุดไม่ต้องไปหาหมอเลยถ้าหลุดออกมาภายนอกแล้วเราก็เห็นห่วงแล้วนะเราไม่ต้องไปกังวลแต่ว่าเรากังวลเรื่องท้องมากกว่าเราถ้าเราท้องเนี่ยเรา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 เป็นท้องที่ไม่ต้องการหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเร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 าไม่ต้องไปห่วงหลุดมันก็เป็นมันเป็นสิ่งแปลกปลอมแต่มันหลุดออกมาภายนอกแล้วมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะห่วงเรื่องการตั้งครรภ์มากกว่านะครับและอย่างหนึ่งห่วงเนี่ย
ค่ะ
เอ่อปกติแล้วเนี่ยมันจะป้องกันการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจเช็คดูว่าเราตั้งครรภ์ในมดลูกหรือว่านอกมดลูกด้วยนะครับ
อืม
หรือตั้งครรภ์พร้อมห่วงถ้าตั้งครรภ์พร้อมห่วงต้องเราต้องต้องเอาดึงสายห่วงออกเราถึงจะตั้งครรภ์ต่อไปได้ไม่งั้นเราจะแท้งมีโอกาสแท้งได้นะครับ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
อืม
เพราะถ้ามันหลุดออกมาแล้วก็คือหลุดออกมานะคะ
อืมใช่ไม่ต้องไปกังวล
อาจจะต้องแต่อาจจะต้องหาเวในการคุมกำเนิดทางอื่นนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยากจะมีบุตรนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่